ไป
มาเด้อมื้อนี้กินอยู่ไห่อยู่หน้าพี่น้องก้อยหอย
เอาแบบลูกทุ่งเลย
อันนี้ก็น้ำต้มสด อันนี้ก็ก้อยปลาสดสด มาเด้อนั่งกินกับเอื้อยกับไอ้เขยได้มื้อนี้ได้เถื่อเลข สองสาม มาพี่น้องมามามา
อ่าเอาสวัสดีพี่น้องข้าวน้ำกัน
กินก่อนเลย
เออเอายับไป
เด้อไปปลา
สบายดีพี่น้อง
ลูก
อ่า
อยากกินเลย
ยับขึ้นอีกนะแม่สิเอาผ้าขาวมาเพียมันพอดีกับกองเฮาเอ
มันแซ่บเหลือเกิน อืม
อ
เอา
อ่าพอดีพอดีแล้ววันนี้
ลงมือเลย
เออน้องน้องนี่แม่เบิ้ง นี่แม่เบิ้ง
อืมเดา
ได้การแล้วพี่น้องบัดนี้
เอา
ปากกระเดาก็ได้เรื่อง
มาเด้อมานั่งกินน้ำเอื้อยน้ำไอเคยได้มือนี่
ขมๆอ่า
เออเอาเอา
สวัสดีสบายดีทั้ง
เออ
แม่ลูกไปหลังหลัง
เมืองไทยเมืองนอก
อืม
น้องอิ่มนะยัง
ยอด
น้องอิ่มเลย
อืม
เอาลูก
เอา
อืม
บายนี่นี่กินน้ำต้ม
อืมอร่อย
นี่ เข่ากับข้าวงามงาม
อืมตักมากิน
อืมแบ่งเอา
อืม
มามา
โอ้ยเอาไว้กินเลยคุณเจ้า
อืม
ก้อยนี่
อืม
ชุดสีมือเลยเด้อนี่
หลากหลาย
อืมเจ้าก็กินไงเห็ดอันนี้ลูก อืม
อืม
จุ่มลง
ไปเลยเอาจานมาถ้วยได้
อืมสวยหน่อย
ถ้วยมา ให้ถ้วยมากิน แม่งไว้ให้
ข่อยเอาไปเต็งกันนะกล้อง
มาอืม
อืมเอาไปเออเออ
อ่า
เอาละ
อืม
เอา
มาตักให้ร้าน
อืมมันจะสด
เอาน้ำต้มใส่นี่แล้วเจ้าก็เอาหอยใส่นี่แล้วเจ้าก็กินลูก
เผ็ดไปได้หรอ
กินเผ็ดมาเบิ่งเจ้าขึ้นนางแบบ
มันกินยาก
โตน้อยๆให้นางกวง
อา
อืมตัวแซ่บขนาดเด้อ
อืม
ทำแม่ลูกเมื่อพอดีอ่ะพี่น้องเอ้ย แม่อ้ายกับเอื้อยไปส่งปากทางแล้ว
อืม
แล้วก็เมื่อเลย
อืมเราคำเมื่อ เขาก็สัดจิ้วเลย
อืม
อืม อืม ต้นนี้แซ่บต้นนี้อยากออกเค็มหน่อยหนึ่ง
แกไปกินอาบน้ำมัน
อืม แซ่บแซ่บแซ่บอันนี้ก็
อ้าว
อืมแซ่บเนาะกินข้าวปลาร้าเนาะ
อืม
อืมจ้ะ
อืม
แซ่บขนาด
หมดคนรอ
ข้าวปลาร้ากินข้าวลุงหน่อยแซ่บขนาด
โอ้ยน่าต้องให้ที่เบ็ดอีก
อืมคำบด
เป็นเป็ดอีก เป็นเป็ดก็เป็นอย่างนี้
อืมมือแม่เพชรเลย
อืม
กินได้อ่ะ เรากินได้เป็นยัง มื้อนี้มีผ้าเขา
อะ ใจ
มีผ้าเขากันหน้าโทกันหน้าเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ยเลยอันนั้น เพิ่นเมื่อยเฮ็ดเวียกแล้ว
อืม
ขาเมื่อจัง เลยซื้อกับข้าวให้เพิ่นกินเอาน่ะ อืม ยาลูกยายา
นอนเพิ่นนอนเต็งเอื้อยนะในคืนค่ะเพิ่นเพิ่นน้ำหนักมันไล่กว่าเอื้อยบ่ไม่ซูซี่เอื้อยเลยบ่ น้ำหนักมันลุงจักจักกิโลเลยลุงค่ะ
เออ
เอ็ด
ฮอดเขาอยู่บ่ลุงเสาเอ็ดฮะ บ่
อืม
อ๋อ
นั่นว่าบ่ฮอดเลย
อืมอืมอืม
มึงได้มึงได้
ตกตกตก
ตอนหน้าพาไปสั่งเบิ่งแล้วเธอเอ็ดลง ได้
เอาแบบนี้อ่ะ
อืม เนี่ย
น่าได้ลูกน่าได้
กระปูน้อย
อืมตรงไหนจับได้
อืม
อ่ะกินนมบ่
มีระบางอย่างนะ
เอานอนลง
อืม
อืม
กับผู้ใหญ่
อืม
นอนลงอืม โอ้ยแซ่บเด้อกินข้าวนี่พี่น้องเอ้ยกินอยู่ไห้อยู่นา
อืม ฟังเสียงเขียดเสียงกระนายเสียงกบ
อืม
อืม
แม่บ่เห็นยังเลย
แม่บ่เห็นหยังเบิดน้องลงวะ
นอนบ่นอนป่า อ่ะ
โอ้โห
นอนบ่ ฮะ
โอ้โหเลย
อันนี้เดือนผี
มันคือมันคือป่า
มันมืดแล้ว
แนมยังบ่เห็นหยังเลยก่อนหรอ
อืม
อืม
มืดเลยเนาะ มันเดินแจ้งฮะ ทั่วร่างกายเลยไปแจ้งแจ้งรีรอนี่
อืมแนม
เห็นบ่ ยามแจ้งครับ
แนมเห็นเบิดเนาะ
เมื่อเข่าก็ห้อนพี่น้อง
อืม
อืม
ยามมือสมุ
พักกระหินขนาด
อืม
จนขึ้นดังเลยทำอัน เนี่ย ซูบิบอกเขาเอิ้นเขียวๆนะ
ประกาศตบเหม็น
จำ แก้ว ญี่ปุ่นนะมั้
บาซูบิ
อืม
เมื่อไปยังกินน้ำพอหน้าอีกก็ได้ลูก
อืม
เดี๋ยวแม่แวะซื้อปิ้งไก่สุกิน
มันบ่ได้ตัวใหญ่เนาะ
อืม
บ่ได้ตี
ไก่ยมในแบบก้อย
คิดว่ายันไม่ได้เหรอ
ปิ้งกับประทานอะไรละมันมืดละ
อืม
มันมืดละ
อืม
อยู่ท้องทนหมาเขาหลายหลายเนาะ
เพื่อหมา หมาทำเด้อ
อืม
แม่น้องก็อาบน้ำไม้เด้อ
อืมอาบไม่เบิดหั่นแหละน้องหลินเฟือง
หมาพร้อม
อืมมากะ
มื้อเช้าก็บ่ได้มาอุ่นก็เย็น
หนึ่งเขารอบเช้ากินข้าวเย็นเลย
อืม อืมอืม
ไปดึกๆก็ น้ำมือลูกมากินได้ อืมนั่นกินข้าวบ่ต้องเวลาห่ะ
อืม
มันหิว
อืม
อืมก้อยหอยขายขาดนะบอก
ก้อยปลา
ก้อยปลาขายขาด
อืม
อืมแซ่บเลยเนาะ
ก้อยปลาแซ่บกว่า
อืม <laughs> จะกินต้นอยู่นะ
แซ่บกินแต่ กินตัวนี้พี่แล้ว
ไปจะให้แห่เพิ่นบ่เพิ่น อืม
อืม
งาเพิ่นจะควง แห่เพิ่นแห่ขาดควงจะ
อืมกันแฮตัวนั้นบ่ได้ห่วง
อืม
ขาดหลาย
คิดจะว่าเออบาวัน
อืมผักกระเดา
บาวันยังมีแห่อยู่เนาะเพิ่นเอาไปตึกอยู่ใช้อันเพิ่นมีบนท้องปลาเพิ่น
นี่นะ
อือหือ
มันน้องปลาเราก็ตึก น้องหมูน้องเสี่ยวแล้ว
อันนั้นก็มักชุ่มแช่เพื่อนกับ กับตาจันเขื่อนนะ แล้วบาวันเขานะหมู่พวกเรา
เรือนขอกับบ้ามึง มื่อนี้เขาก็เอิ้นเรามาพี่ก่อน มา มาหาเอื้อยก่อนเพื่อนก็
เริ่มเนาะ
น้ำมันกว้างมันตึกยากนะ
ชดเอาโลดนะ
ลงหน่อย
น้ำนี่ก็สดบ่มันคนมานัวน้ำสดกะ
มีนบ่ป้าบ้านอ่ะ
แป้งนัวรสดีเกลือ เพิ่นบ่ฮู้แนวกินปลาเอากลางให้
เชอะกินตอนนี้มันมีอยู่เนื้อปลาค่ะ
กินบ่เป็น นี่ละละนะ
แบบน้องกิ้งเนี่ยตอนยังหน่อยกะ
นี่ละ
อืม
แต่แม่บ่ใจให้แล้วก็แล้วลูก
อืม อืม มันกินมันกินบ่เป็นเสียกะ
นี่แหละ กินบ่เป็น นอกจากเอาแต่ซีดให้เรา
อืม
แบบนี้แล้วยาว
กินคือกันกินบ่เป็น
จนใหญ่ จนที่ซ้ำเอื้อทิ้งเจ้าผู้ใดจังสิได้
อยู่ยังไงยากกันนั่นนะคะ ไปแนวกันเพียงไง
กินบ่เป็น
เยอะทั้งแล้วเขามาตำเจียวฮะ
มันไม่แก้วมัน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  มันมีก้าง
อืม
นี่ตัวนี้หัวมันนี่ดินี่มีน้อยหนึ่งเลยลูก
ดูจุดยอดเลย
นี่นี่นี่บ้าง เฮ้ย เมื่อไปยังกินไหมเจ้ายากเลย นี่ไม่อยากก้อยปลาน้ำปลาหลานะก็เลยเอาคุณเจ้ามาน้ำ
ตามบอกเป็นมีแม่บอกว่า นี่แล้วเขามาวันบอกว่า
ปลาหลาชวนปุ๊บก็มาปั๊บเลย
อืม
ปลากินก้อยปลาเยือน
ปุ๊กบักอันนี้บักอันนี้ถาบักอันนี้โดนหาเฮ้ย ถาบักมาหน่อยนี่แหละ
นอนอยู่บ่
ห้าชั่วโมงนอน
บา
นอนตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
ก็อยู่ภาษาฮะ
จนสี่โมงเอื้อยเพิ่นเลิกโรงเรียนยังบ่ตื่น ปุ๊บเอา ให้ จับอาบน้ำเลยให้ตื่นนอน โพดว่านอนเอลีมือนี่ นอนแท้นอนว่า อืมแซ่บแห้งขายขาดเลย
อ้าว น้ำบริกินตะดนเลยได้ก้อยมีน้องป้าจะซื้อได้อ้น
อืม
เป็นเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วบ่เฮ้ย
จะเป็นน้องแล้ว
อืม
โพดเนาะ
น่ะ
หาแฮเบอร์หนึ่งจาน
มีน้องละล่าเนาะคุณเจ้าเนาะ
อืม
อะไรกินแจ่ว
อืม
ป่นกระปูไม่เช้า
อืม
อืม
ได้กินป่นกับปูเอา
เออ
มีปลานี่น้องบ่ได้กิน
อืม
อืมมันมีแต่เอามัน
อืม ตึกเบ็ดก็บ่ได้
ใช้เวลาถึงไปตึกเบ็ดอะ
โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆ
เพิ่นครับ เขาจะถือหรือถือบัตรเดียวอันตึกเบ็ดจ้ะแล้วมันถือโชคให้ฮะ มันกี่ที่ผู้เจ้า
ได้กินอาหารดีมื้อนี้แต่ก้อยปลาถือว่าดีเลยพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮาเนาะ
เออ อืม อืม
เป็นอะไรเฮ้ย หึท้องก็ตึงเลยได้เฮ้ยสองกอง
รูปท้องอยู่เนี่ย รูปท้องอยู่เฮ้ย
อืม โชว์พุงแหละ
จะมารูป รูปท้องอยู่
ต้องกินระเบิดนะ
รูปท้องรวดรวดอยู่
เอ้ยลูกให้น้องแน่น้องอยากให้ลูก
อืมมาเช็ดปรุงท้องวะ
อืม
อืม
มาอ้วนหรือยัง
อืมจกไประเบื่อแน่
อืม
อืม
จุบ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  จุบจุบ
อิ่มแล้วบาดนี้
อืม
อืม
พวกเราจะมือได้ยังมาหาปลาอีกเถิงแล้วบัดนี้ อืม เถิงมาเถอะนึง มาดูกับอีแม่พวกเราบัดนี้
อืม
อื่นอีแม่มา
อืม แล้วมือมาเพิ่นมาแวะเพื่อ
โอ้ยฮะ
ยังพันมาบ่จะหมก
เพิ่นมาเพิ่นก็มาแวะลูกไปแล้วเพิ่น
อืม
อืมบื้อเสียงพี่เรื่องมาพี่เลย
แล้วก็ได้ของฝากของต้อนมาให้
อืม
ปลาแห้ง
อืม มันไปแห้งมาบ่าย อืม น้องม้วนเลยได้ของผักตลอดเนาะ
อืม
เออทางมันค่ะ น้องมนต์ค่ะ
ข่อยบ่ได้ได้ข่อยได้
เนาะอืม
ข่อยน่ะพอเพียงแล้ว
อืม
<laughs> เขาเห็นข่อยพอเพียงแล้วข่อยมีแล้ว
อืม
<laughs> เขาเลยบ่ให้ เนาะอยู่ในห้องว่าจีซะ โอเคจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเขามารับชม
อืม
มื้อนี้ก็แซ่บหลายมากินน้ำไอ้เคยครั้งแรกเนาะ
อืมบายบายพี่น้อง อ้าว
แต่มาแต่ละเทื่อนี่เพิ่นบ่ได้มานั่งคลิปนำได้เพิ่นบ่ได้มานั่งนำจักเทื่อ เออมามื้อนี้เพิ่นก็ได้เข้าซ่องข่อยครั้งแรกป้าโต
อืม
ไปบัดนี้เตรียมโตเมื่อเฮากะ
เด็กหน่อย
ไปปิดกล้องมาให้แม่ลูกมัน
เฮ้ยตักน้ำมาเฮ้ย น้ำมา
เอากินน้ำส้มได้ไหมกินได้ไหมน้ำส้มนี่ซื้อมาสุกิน
อืม
เอา เฮาก็ได้ออกมาแต่เฮือนอันอันปลาลาเลยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาแวะซื้อข้าวเปียกให้ ข้าหน้าข้าหน้าคือสิอยากกินดอกปิ้งไก่ส่วนมากเป็นสิกินแต่ข้าวเปียก เลยซื้อข้าวเปียกคุณน้องลุงยังไปสั่งอยู่ อืม เผาคนน้อยอยู่ตรงนี้ไปพี่น้องเพราะว่าเราสิแลนไลเลยนะโมเนี่ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ